สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ วันนี้มารีมาขอแนะนำตัว <laughs> เอ้ยหนีไปทำไลฟ์นะคะในมารีแจ้งว่ามารีหนีไปไหนนะคะ แจ้งพี่น้องนะคะว่าเอ๊ะมารีหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มารีหายไปหลายวันเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปนะคะ 5-6 วันได้นะคะ มารีไปไลฟ์สดขายของค่ะ ลงไป3พอร์ต เอ้ยสามไลฟ์สามไลฟ์สามไลฟ์นะคะ โห ยุ่งเป็นยุงตีกันยิ่งกว่า YouTube อีกนะคะ โอ้โห ตอบคอมเมนต์ เราก็ตาไม่ค่อยดีก็ให้ลูกมาตอบให้ แล้วก็ไม่ได้ทักทายเพื่อนๆที่เข้ามานะคะ เพื่อนๆเข้ามาที่รู้จักกันนะคะ ตามไปจากช่อง YouTube ด้วยนะคะ <laughs> วันนี้มายืนใกล้ๆนะคะ ฟอร์มกอนะคะ สตรอมนะคะ ท่านไหนมียางทักมาได้ค่ะ มีทั้งตัดสดมีทั้งชำแล้วนะคะ เมาอีซันไลท์นะคะ เมาอีซันไลท์ฟอร์มกอนะคะ มองเห็นไหมคะ ฟอร์มกอนะคะ สวยๆ เดี๋ยวมาพาไปดูใกล้ๆอ่ะ ดูสตอมใกล้ๆก่อนนะ นะคะ ดูสตอมใกล้ๆก่อนเนาะ นะคะ สวยมากนะคะ ฟอร์มกอมารีใส่กระถางใหญ่ไว้นะคะ แล้วก็เมาอีซันไลท์นะคะ เมาอีซันไลท์ฟอร์มกอนะคะ ฟอร์มกอนะคะ เรา มันหล่นก็มันก็เรื่องของมันหล่นนะเนาะ ราคาเนาะ แต่ทีนี้ว่า เราจะปลูกยังไงให้ได้สวย นะคะ กินใจเราเนาะ เป็นคนที่ชอบอะเนาะ นะคะ ก็ท่านไหนยังไม่มีก็ทักมานะคะ ท่านไหนยังไม่มีก็ทักมานะคะ เดี๋ยวเราจะเลยไปดูกล้วยแล้วก็ บอนทองอ่ะอายุเจ้ายักษ์อยู่ใกล้ๆลืมเนี่ย รายงานเจ้ายักษ์รายงานท่านผู้ชมหน่อยลูก ท่านผู้ชมรายงานท่านผู้ชมหน่อยนะคะ นี่เขาเปลี่ยนฤดูนะคะเขาเปลี่ยนฤดูเสร็จแล้วก็ใบเขาจะไหม้เปลี่ยนฤดู ช่วงเปลี่ยนฤดูใบไหม้นะคะ คือจากร้อนจัดมาเป็นฝนนะคะ จากร้อนจัดมาเป็นฝนนะคะ จากร้อนจัดมาเป็นฝนก็เลยเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็ขึ้นโคนนะคะเขาก็ขึ้นโคนลูกออกมาตอนนี้ก็ชอบจะเผือกนะคะ เผือกมาก่อนเลยนะคะเลี้ยงยากมาก เผือกนี่คือจะไม่ไปไหนมาไหนเลยนะคะ ช่วงหลังๆนี่มาเผือกมาก เดี๋ยวยักษ์บายบายท่านผู้ชมหน่อยลูก <laughs> นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมดูบอนทอง เดี๋ยวมารีจะปล่อยเลยนะคะ ตัดสดว่าเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวลุ้นกัน เมาอิสไลท์นะคะ ฟอร์มกอนะคะ ฟอร์มกอสวยมากนะคะ ฟอร์มกอสวยมากนะคะ ลายสวย ท่านผู้ชมท่านไหนยังปลูกได้กอยังที่รับไปนะคะ ได้เป็นกอหรือยัง นะคะ เลี้ยงยากไหมเลี้ยงไม่ยากก็ตอบมาด้วยนะ เลี้ยงแบบไหนให้ได้สวยตอบมาด้วยนะ <laughs> <laughs> นะคะ บอนทองบอนทองบอนทองมีลูกมารีปล่อยในราคาตัดสดนะ คะ ปล่อยในราคาตัดสดอยู่ที่ 2,900 นะคะ ราคาตัดสดมารีไม่ช้ำให้นะคะ ถ้าท่านไหนสนใจรับก็รับเข้ามาได้เลยนะคะ ปล่อยในราคาตัดสดบอนทอง แล้วปล่อย2หน่อมีแค่2หน่อนะคะ แล้วก็ถ้าปล่อย2หน่อนี้ไม่รู้ตอนไหนจะมาอีกนะคะ เพราะนานมากกว่าจะมีมานะคะเดี๋ยวพาไปชมกล้วยแดงอินโดอ่ะเอากล้วยนี้ก่อน กล้วยเสือพราน นะคะ กล้วยเสือพราน มองเห็นไหม มองเห็นลายไหมคะ นะคะ ลายเขาสวยมากนะคะ อยู่ที่หลักร้อยนะคะ ตอนนี้เป็นเอาเป็น690ตัดสดนะคะ690รวมส่งนะคะ690รวมส่งเจ้ายักษ์เดินผ่านเจ้ายักษ์อีกแล้ว <laughs> นะคะ โมฮิโต้เมื่อกี้ลืมรายงานโมฮิโต้ด้วยนะคะ เมื่อกี้ลืมรายงานโมฮิโต้ด้วยนะคะ โมฮิโต้นะตัดสดนะตัดสดก็มีเหมือนเดิมค่ะนะคะ ขอเป็น290ตัดสดรวมส่งนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือขายไม่เอาเป็นแบบว่ารวมส่งไปเลยมันจะได้จบๆเนาะไม่ต้องมาบวกค่าส่งค่าอะไรเนาะค่ะพี่น้องก็จะได้ดูเงินว่าเงินเรามีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะได้ง่ายๆขึ้นเนาะค่ะ <laughs> นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูกล้วยแดงอินโดเนาะเขามีหลายมิตินะเขาได้พอได้เลี้ยงเขาแล้วที่แรกอุ้ยหล่นราคาหล่นเราก็ซื้อมาหลักพีกนะ เดี๋ยวจะพาไปชมกล้วยแดงอินโดแล้วทีนี้เราเลี้ยงแล้วทีนี้มันยังไงอ่ะ มันได้ใจอ่ะกินใจได้ใจมากนะคะ กินใจและได้ใจมากนะคะ เขามีหลายลายนะคะ นะคะ นะคะ นี่ต้นใหญ่ที่สวนนะคะ มาเลยถือขากล้องด้วยนะมันเป็นสั่นนิดนึงนะคะต้นใหญ่นะคะต้นใหญ่ที่สวนนะคะและต้นลูกรองและที่ก่อนหน้านี้ก็ปล่อยไปหลายต้นแล้วนะคะ แล้วทีนี้ว่า เขามีหลายมิติคือแต่ละหน่อลายจะไม่เหมือนกันได้ลุ้นลายนะคะลายสวยไหมลายไม่สวยแต่ละหน่อนะคะเขาจะไม่นิ่งเหมือนต้นอื่นๆนะคะไม่นิ่งเหมือนอย่างนี้นะคะไม่นิ่งเหมือนอย่างนี้ ไม่นิ่งเหมือนอย่างนี้อันนี้ ป่าลายหินอ่อนนะคะต้นนี้นะคะ ต้นนี้ป่าลายหินอ่อนนะคะ นี่ค่ะ ป่าลายหินอ่อนนี่ตัดสดอยู่นะคะ ตัดสดเอาอยู่ที่ ตัดสดอยู่ที่เอาอยู่ที่490รวมส่งนะคะ นี่ค่ะป่าลายหินอ่อนนะคะ นี่ เลยนะคะ ป่าลายหินอ่อนสวยมากนะคะ ป่าปาปัวก็มีนะคะ ป่าปาปัวก็มี ใบก็จะเป็นพลิ้วๆนะคะนู่นอีกกอหนึ่งนะคะ อีกกอหนึ่งเลยนะคะ กอหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชม แดงอินโดใกล้ๆนะคะ ต้นนี้นะคะ มีใบสองใบนี่เหมือนกันนะคะ ฮาร์ปแล้วก็ลายเหมือนกันทั้งสองใบ แล้วก็จะมีลายไหมๆ ทีๆอย่างเงี้ยในใบ นะคะ แล้วแต่ละลูกนะคะ ออกมาไม่เหมือนกันนะคะ และเลี้ยงไม่ยากนะคะคำว่ากล้วยเลยล่ะกล้วยเลยนะคะ เลี้ยงไม่ยากเลยนะคะ มีอยู่ที่ไซส์ 2,400 แล้วก็มีอยู่ที่ 1,200 แล้วก็มี 900 นะคะ คือไซส์ที่มารีไล่มานี่ก็คือที่ทำให้หมดแล้วนะคะ อันนี้ฟลอริดา นี้จะยักษ์มาก ยักษ์ใหญ่มากนะคะฝนมาลมมา หักครั้งแรกก็ตัดออกไป นะคะ ตัดต้นโคนออกไปนะคะนี่ฝนมาขึ้นมาใหม่ แล้วก็ฝนมารอบสองก็ตัดอีกปีมาเลยลูกมาเลย <laughs> แต่หน่อเพิ่งได้ให้หน่อเดียวนะคะ มารีไม่ได้เร่งปุ๋ยนะคะ นี่ป่าลายหินอ่อนนะคะ ป่าลายหินอ่อน นะคะ ต้นนี้เป็นวาคอมเตี้ยนะคะ สวยมากเนาะ วาคอมเตี้ยสวยมากนะคะ สวยมาก นะคะ สวยมาก วาคอมเตี้ยยังไม่มีจำนวนนะคะ อันนี้ป่าปาปัวนะคะป่าปาปัว อันนี้จะเป็นลายกระจายนะคะ ลายกระจาย ลายกระจายกระจายนะคะ ถ้าลายป้ายๆก็มีนะคะ อยู่ที่สวนโน้นมีหน่อนะคะ รับตัดสดได้นะคะ ป่าปาปัวต้นนี้เป็นลายที่ป้ายนะคะ เป็นลายที่ป้ายนะคะ เดี๋ยวมาขอตั้งกล้องนะคะ ลายที่ป้ายนะคะ เป็นป้ายป้ายอย่างนี้นะคะ ป่าปาปัวนะคะ เป็นป้ายป้ายมีลูกปล่อยตัดสดอยู่ที่เอา690นะคะ มารีจะได้ไม่ลืมราคาเนาะมีลาวาก็มีตัดสดอยู่นะคะ ลาวาก็มีตัดสดนะคะ แล้วก็มีฟาโรก็มีตัดสดมีอะไรมีทุกอย่างค่ะ ตัดสดมีหมดเลยนะคะ ลูกเจ้ายักษ์ก็มีนะ ลูกเจ้ายักษ์ก็มี ด่างลายวากิวออดิบนะคะ ด่างลายวากิวนะคะ อย่างนี้เลย นะคะ ด่างลายวากิวมาได้ปล่อยอยู่ที่690เหมือนกันนะคะ ด่างลายวากิวนะคะ ด่างลายวากิวนะคะ เนี่ย นะคะ ด่างลายวากิว ออดิบ ด่างขาวนะคะ อยู่ที่290รวมส่งนะคะ290รวมส่งนะคะ พร้อมลูกอย่างนี้เลย แล้วแต่ท่านไหนจะเลือกเอานะคะ นะคะที่เขาบอกว่าเขาบ่นกันอยู่พักหนึ่งว่าลาย ด่างหลุดด่างหลุดไม่หลุดนะคะ มันจะเป็นช่วงฤดูฝนเปลี่ยนหรือฤดูแบบว่าฝนหรือมีฝนมั่งไม่มีฝนมั่งและร้อนจัดมั่งเขาจะเปลี่ยนจากเขียว เขียวเลยค่ะด่างไม่มาณตอนนี้ก็มาเหมือนเดิมนะคะต้นใหญ่ก็มาเหมือนเดิมแล้วนะคะออดิบนะคะเนี่ยค่ะนะคะ เขาก็จะด่างกระจายไปเรื่อยๆนะคะ ด่างแล้วก็มีหยาดพิรุณด้วยนะคะราคาเดียวกันนะคะหยาดพิรุณนะคะ เนี่ยค่ะ 1,200อ่ะแดงอินโดนะคะ1,200ทำให้แล้วติดแล้วนะคะ รวมส่งเลยค่ะนี่ลาย ด้านหลังใบนะคะด้านหลังใบนะคะ แล้วก็ตรงนี้อยู่ที่ 2,400นะคะ อันนี้กระถาง10 นิ้วนะคะ 2,400พร้อมเป็นแม่ได้แล้วนะคะ 2,400นะคะ 2,400นะคะ จ้า แล้วก็มีอะไรอีกไหมไม่มีอะไร <laughs> นะคะวันนี้มารีขอแค่นี้นะคะ ลูกเจ้ายักษ์มีนะคะลูกเจ้ายักษ์มีลูกเจ้ายักษ์มีเดี๋ยวมารีจะพาไปชม ขากล้องขากล้องขากล้อง นะคะ ลูกเจ้ายักษ์ไหม ลูกเจ้ายักษ์ไหม มาแล้วก็มาให้ครบนะคะ วันนั้นลงไลฟ์เนี่ยใบนี้ยังไม่มานะคะ ขายที่250นะคะ ด่างเทพอะนะคะ มีต้นเดียวนะคะ290นะคะ แล้วต้นนี้150มีต้นเดียวเหมือนกันนะคะ แล้วก็390จ้า นะคะ มี2กระถางนะคะ แล้วก็มี490กระถางเดียวค่ะ แต่390เป็น2กระถางนะคะ ลายนี่เวอร์วังนะคะมีแค่นี้ค่ะนะคะ เวอร์วังนะคะ วันนี้ขอจบแค่ที่ลูกเจ้ายักษ์นะคะ ทีปาร์ตี้ทีปาร์ตี้ทีปาร์ตี้นะคะพร้อมลูกมาเลย ทีปาร์ตี้นะคะ มาพร้อมลูกเลยอยู่ที่890รวมส่งนะคะ โอเคค่ะทีปาร์ตี้เนาะ แบ็ครันเนอร์อะไรมีหมดนะคะ ฟาโรไหมเห็นชมฟาโรก่อนชมฟาโร สวยไหมคะที่บ้านใครสวยไหม <laughs> นะคะสวยมากใบเงาวับเลยนะคะใบเงาวับเลยนะคะ ใบเงาวับเลย นะคะ โอเคค่ะเมียมารีมีไม้ไฮบริดนะ เดี๋ยวพาไปชม เอฟมานะคะ ไม้ไฮบริด ไม้ไฮบริดเจ้าหญิงผมเปียนะคะ เห็นไหมกล้องเห็นไหม เจ้าหญิงผมเปีย เป็นอย่างนี้ดีกว่า เจ้าหญิงผมทอง อันนี้ผมทองค่ะ ผมทองนี่น่าจะไม่หน้ามาใหม่ๆจะไม่กว้างเหมือนผมทองนะคะ อันนี้ผมทอง ผมทองมีปล่อยแล้วนะคะ มีปล่อยปลายไหลตัดสดนะคะ290ค่ะนะคะ ปลายไหล290รวมส่งนะคะ รวมส่งแบบราคาตัดสดนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ แบบเนี้ยนะคะ เห็นไหมกล้องเห็นไหม อย่างนี้นะคะ290นะคะ แล้วก็ผมเปียยังไม่มีนะคะ ผมเปียยังไม่มีลูก มีแล้วค่ะ ไหลเข้าเต็มอยู่ในนี้แล้ว แต่ยังไม่โผล่ปลายนะคะ กระดูกจะเด่นชัดกว่าผมทองนะคะ ผมทอง290นะคะ จ้า วันนี้เดี๋ยวพาไปจบคลิปอยู่ที่บอลทองดีกว่า <laughs> สวยๆนะ สวยๆ สวัสดีค่ะ วันนี้มารีขอแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้มารีด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ